ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้โปรแกรมนะครับ MT5 ในการเทรด อันนี้คือครั้งที่2นะครับ พอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกในระบบ Android เราก็จะเจอนะครับเครื่องมือด้านล่างนะครับ ด้านล่างซ้ายเนี่ยนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็คือการเลือกคู่เงินนะครับ ล่างซ้ายสุดคือการเลือกคู่เงิน ท่านสามารถที่จะเลือกคู่เงินอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านต้องการดูกราฟนะครับ โดยที่ว่านะครับเวลาท่านนะครับต้องการดูคู่เงินไหนนะครับ สมมุติท่านต้องการดูคู่เงิน EU นะครับ อย่างตัวนี้นะข้างล่างท่านก็กด1ครั้งนะครับ กด1ครั้งเสร็จก็เลือกคำว่ากราฟทีหนึ่งนะครับ เลือกคำว่ากราฟนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่นะครับ คู่เงิน EU นะครับที่เห็นเป็นแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนตรงนี้ คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะครับท่านนะครับต้องการที่จะนะครับผมไปกดตัวแรกใหม่นะครับนะสมมติผมต้องการเพิ่มคู่เงินที่ไม่มีในนี้นะครับ เช่นผมต้องการเพิ่มทองคำเข้าไปในนี้ ไม่มีทองคำผมก็สามารถเพิ่มทองคำได้โดยการกดบวกที่ด้านบนขวา นะครับ พอกดบวกที่ด้านบนขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเลือกคู่เงินหรือทองคำหรือ ตัว น้ำมันหรืออะไรก็ได้นะครับเราก็มาเลือกสมมติถ้าเป็นทองคำเนี่ยจะอยู่ในส่วนของที่ชื่อว่า metal นะครับMetal นะครับ ในส่วนของทองคำจะมีให้เล่นอยู่ 2 ตัวก็คือเงินกับทองคำนะครับ ถ้าเป็นเงินก็คือ XAGUSD แต่เราจะเทรดทองคำเราก็เลือก XAUUSD นะครับเราก็กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยจะวิ่งไปอยู่ในกราฟเขาเรียกอยู่ในตารางให้เรากดย้อนกลับด้านบนซ้ายนะครับ บนซ้ายกดย้อนกลับทีหนึ่งคราวนี้ทองคำก็จะมาโผล่อยู่ที่ข้างล่างแล้วเห็นไหมครับ XAUUSD ถ้าเราต้องการที่จะนะครับ ต้องการที่จะเห็นกราฟของทองคำเราก็กด 1 ครั้งครับ แล้วก็เลือกคำว่ากราฟคราวนี้ก็จะเป็นกราฟของทองคำนะครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง นะครับ พอวิ่งมากราฟทองคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เกิดท่านต้องการที่จะเริ่มเทรดนะครับ เราจะไป เขาเรียกว่าตัวที่3ครับข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะข้างล่างตัวที่3นะครับที่มีสัญลักษณ์ชี้ขึ้น อันนี้ก็คือการ เขาเรียกว่าการดูออเดอร์ที่เราทำการซื้อขายนะครับ คราวนี้บางคนบอกว่าอยากจะเห็นกราฟตอนซื้อขายเลย เราไม่อยากจะกดซื้อโดยที่ไม่เห็นกราฟเราก็ไปแฟ้มที่2ก่อนนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มเทรดกันละนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามองทองคำเนี่ยดูว่าเป็นขาขึ้นนะคราวนี้เรามาดูเครื่องมือการใช้งานกันก่อนนะครับ การกดซื้อกดขายนะครับ เราจะกดด้านบนขวาครับที่เป็นบวกนะครับ ที่เป็นคล้ายๆแฟ้มนะครับ ตรงนี้นะครับ พอกดไป1ครั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะถามเราว่านะครับ เรานะครับ นะครับเราจะทำการใส่จำนวนออเดอร์กี่ lot size เราก็อยู่ตรงกลางนะครับเราก็กด 1 ครั้งที่ตรงกลางนะครับ สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้นะครับ เช่นเราต้องการใส่ 0.01 ให้เราพิมพ์อย่างนี้นะครับ 0.01 นะครับ ต่ำสุดในการเทรดก็คือ 0.01 หลอต สูงสุดก็คือถ้าผมจำไม่ผิดสูงสุดรู้สึกจะ 199 หลอตนะครับ หรือ 200 หลอตเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว ตัวเลขสูงสุดนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับผมสมมติท่านใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ท่านต้องการผมกดลงก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีตัวเลขนะครับ เกิดสมมติท่านต้องการซื้อขึ้นนะครับ ซื้อขึ้น เราจะกดคำว่า buy อยู่ที่ข้างล่างเห็นไหมครับ แต่ถ้าต้องการซื้อลงนะครับ เราก็จะกดคำว่า sell อยู่ที่ข้างล่าง แต่ในรูปนี้เนี่ยผมมองว่าราคาทองคำนะครับ น่าจะเป็นขาขึ้นนะ ผมก็จะกดคำว่า buy ครับกด buy ข้างล่างขวานะครับปุ๊บหนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะ ก็จะมีคำสั่งการซื้อขายนะครับ ทองคำของผมเนี่ย order buy 1 order ขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยเวลากดซื้อขายเมื่อไหร่ปั๊บมันจะวิ่งมาที่เขาเรียกว่าช่องที่ 3 ครับนะฮะช่องที่ 3 คือข้างล่างตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ช่องที่1นะครับเขาเรียกว่าไอคอนที่1เนี่ย ก็คือตัวนี้ก็คือการเลือกคู่เงินนะครับ ตัวที่2ครับก็คืออะไรครับ ก็คือการดูกราฟนั่นเองนะครับ การดูกราฟ พร้อมกับเทรดก็ได้ อันที่3นะครับก็คือการดูผลกำไรขาดทุนที่เราเทรดไปแล้วตอนนี้นะครับ อันที่4ครับก็คืออะไรครับ คือดูผลสรุปนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะดูกัน 3 ตัวผลสรุปเราจะดูตอนจบนะครับ ว่าเราซื้อไปแล้วขายไปแล้วเราได้กำไรเท่าไหร่เราจะมาดูผลเราจะมาดูอันที่ 4 ตรงนี้นะครับ อันที่5นะครับผมสอนก่อนนะฮะ อันที่ 5 นี่คือเกี่ยวกับข่าวนะครับ ซึ่งวันนี้มันไม่มีข่าวนะครับ อันที่6เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูเขาเรียกว่าการลงทะเบียนเพื่อไปดูข้อมูลการขายซื้อโปรแกรมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ หลักๆ เราจะใช้แค่ตัวที่1นะครับเลือกคู่เงิน แต่การเลือกคู่เงินครั้งแรกนะครับ สมมติผมต้องการเทรดคู่เงิน EU นะครับ ผมจะต้องกด EU 1 ครั้งนะครับ แล้วเลือกคำว่ากราฟนี่คือครั้งแรก หลังจากนั้นพอครั้งถัดไปนะครับ กราฟจะอ้างอิงตัวสุดท้ายที่เราเปิด นะครับ เราเปิดคู่เงิน EU มันก็จะเข้า EU นะครับ อันที่ 3 คือดูอะไรครับ ดู สถานะออเดอร์เรานะครับ อันที่ 4 คือดูเขาเรียก report นะครับ โอเค คราวนี้ผมจะไปดูที่กราฟอันที่ 2 ก่อนนะครับ ดูที่กราฟอีกทีหนึ่งอันที่ 2 คราวนี้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนคู่เงินจาก EU เป็น ทองคำนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปที่อันแรกเราไปเลือกทองคำแล้วดูกราฟ เราสามารถที่จะกดด้านบนได้เลยนะครับ โดยการกดตรงคู่เงินครับตรงอันที่ 3 ด้านบนขวานะครับเอาใหม่นะครับ อันที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกทองคำได้เลยครับ XAU USD นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะอะไรครับ ที่จะเห็นค่าเงินทองคำได้เลยนะ สมมติผมอยากจะซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็กดบวกครับ แล้วผมก็สามารถเพิ่มไปเรื่อยๆครับผมกด buy หนึ่งครั้งนะครับปั๊บ เห็นไหมฮะออเดอร์ทองคำก็ซื้อแล้วนะครับ เรามี2ออเดอร์แล้วนะครับ เกิดสมมติผมซื้ออีกออเดอร์หนึ่งครับ กดไปปั๊บนะครับผมเปลี่ยนเป็น 0.02 ก็ได้นะครับสมมติ นะครับ แล้วผมก็กดคำว่า buy ครับปั๊บ นะครับโอเคนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้เราก็มาดูแฟ้มที่ 3 นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีการซื้อทั้งหมด 3 ออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่ 1 0.01 ออเดอร์ที่ 2 0.01 ออเดอร์ที่ 3 0.02 เห็นไหมฮะ คราวนี้เกิดผมอยากจะซื้อคราวนี้มาดูว่าถ้าเกิดกำไรนะครับ จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดขาดทุนนะครับ ก็จะเป็นสีอะไรครับ สีแดงเหมือนเมื่อกี้นะครับ กำไรสีฟ้าขาดทุนสีแดง คราวนี้เราอยากจะปิดออเดอร์ที่กำไรแล้ว สมมุติ 0.15 เนี่ยเรากำไรเราอยากจะปิดครับ วิธีการปิดออเดอร์นะครับก็คือนะครับ เลื่อนสไลด์นะครับ เอาใหม่นะครับ เอานิ้วของเรานะครับ สไลด์ไปทางซ้ายนะครับของคู่เงินนั้นๆนะครับ ของออเดอร์นั้นๆนะครับ แล้วทำการกดนะครับ ตัวแรกนะครับที่เป็นติ๊กถูกตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง เครื่องจะมาทำการแสดงสถานะว่าตอนนี้ถ้าท่านปิดกำไรนะครับ จะกำไรอยู่ที่ 0.61 หรือ 0.52 นะมันจะเป็น real time นะครับ ถ้าต้องการปิดใช่ไหมใช่ครับถ้าใช่ผมก็กดปิดหนึ่งครั้งครับ นะครับ จบแล้วเห็นไหมครับ พอกดจบเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับออเดอร์นี้ผมปิดไปแล้ว ผมจะปิดออเดอร์ถัดไป ผมก็เพียงแต่สไลด์ไปทางซ้ายครับ เห็นไหมฮะสไลด์ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็กดตัวแรกเหมือนเดิมครับ แล้วผมต้องการปิด ผมก็ไปกดคำว่าปิดที่กำไรครับปั๊บ นะครับ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ นะครับ เกิดสมมุติบางครั้งเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะตั้งกำไรล่วงหน้า เพราะว่าตอนนี้เราซื้อใช่ไหมครับ ที่ราคา นะครับ ซื้อที่ราคา 1 จุด เขาเรียก 1,899.32 เห็นไหมครับมันจะมีเลขบอกนะครับ ปัจจุบันราคา 1,900.07 นะครับ เกิดเราอยากจะตั้งกำไรที่ 1,910 จะทำอย่างไรเหมือนเดิมครับ สไลด์ไปทางซ้ายนะครับ คือการตั้งกำไรล่วงหน้า หรือตั้ง stop loss ก็ตามเราก็กดตัวแรกครับเหมือนเดิมครับ แต่งวดนี้นะครับ เราจะไม่ได้กดปิดกำไรนะ เราจะตั้งกำไรล่วงหน้าครับ เราก็จะกดบวกครับตรงนี้ นะครับ อ๋อไม่ได้นะครับ ไม่ได้ การตั้งกำไรขาดทุนนะครับ เราจะไปกดตัวปิดออเดอร์ตรงนี้ไม่ได้นะครับเราย้อนกลับไปก่อนนะฮะ เราจะต้องไปที่สไลด์นะครับนะฮะ แล้ว เลือกตัวที่2ครับ เอาใหม่นะครับผมกดย้อนกลับนะสไลด์ไปนะครับ เลือกตัวที่2ที่เป็นรูปดินสอนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปถ้าเราต้องการตั้งกำไรหรือขาดทุน การกดตัวแรกก็คือการปิดออเดอร์อย่างเดียว แต่การตั้งกำไรขาดทุนจะต้องกดตัวที่ 2 ครับปากกาครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการตั้งกำไรที่ 1,910 ให้เราไปกดคำว่า take profit นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ตัวเลขนะครับ 1,910 ท่านอาจจะกดบวกไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ กดบวกไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเลขนี่เห็นไหมครับ เส้นสีเขียวๆของเรานะครับ ก็จะทำการค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเลื่อนและช้านะครับ ท่านสามารถพิมพ์ได้เลยนะ 1,910 นะครับ จุด00 ส่วน stop loss ท่านบอกว่านะครับ อยากจะตั้งที่ 1,890 นะครับ ท่านก็สามารถที่จะพิมพ์เลขได้ครับ95 แล้วกันนะครับ 1,895 ก็คือตั้ง stop loss หลังจากนั้นก็กดคำว่าปรับเปลี่ยนครับปุ๊บ เห็นไหมครับ พอหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ไปที่ตัวนี้ครับ ตัวแท่งเทียนนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจะมีคำว่า SL เกิดขึ้นมาแล้ว SL ตัวนี้ก็คือ stop loss ที่ท่านตั้งไว้นะครับ ส่วน take profit ท่านจะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่สูงกว่า ท่านอยากจะเห็น take profit จะทำอย่างไรล่ะ ท่านก็ต้องปรับ time frame ครับ ปัจจุบันมันเป็น time frame 5 นาที วิธีปรับ time frame นะครับ ในส่วนของหน้ากราฟนะ หน้าแฟ้มที่ 2 เนี่ย ก็คือการเอานิ้วนะครับ ไปจิ้มที่หน้าจอดำๆหนึ่งครั้งครับนะครับ เอานิ้วจิ้มหนึ่งครั้งนะครับ ที่หน้าจอดำๆนะครับปุ๊บนะครับ จะเกิดให้เลือก time frame ขึ้นมา ท่านก็เลือก time frame H1 ก็ได้นะครับ time frame H1 ก็คือการที่ท่านจะเห็น take profit ครับ แต่ H1 เนี่ยนะครับ1แท่งเท่ากับ 1 ชั่วโมง ท่านก็ยังไม่เห็นครับไอตัว take profit ตรงนี้ ท่านก็สามารถเปลี่ยนใหม่ครับ เป็น time frame 4อัน1 day ไปเลยนะครับ time frame day เห็นไหมครับ ท่านก็จะเห็นภาพนะครับนะครับ ผมจะเลื่อนนิดนึงนะครับ เอานิ้วนะครับ สามารถไปที่จอนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ถ้าต้องการให้มันเล็กลงนะครับ ใช้นิ้วแยกครับ นิ้วแยก นิ้ววิ่งเข้าหากันกับนิ้วห่างออกจากกันก็คือการซูมนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ ท่านก็จะเห็นว่า take profit ที่เราตั้งนะครับ เราก็ตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ stop loss ก็อยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ก็จะมีขึ้นมาให้เรานะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน time frame ให้มันเล็กลงหน่อยนะ time frame สัก 30 แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ลองปรับให้มันเล็กลงนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมก็ปรับ time frame เล็กลงนะ เห็นไหมครับ take profit คืออยู่ข้างบน stop loss อยู่ข้างล่าง เกิดสมมุติว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะยกเลิกการตั้ง take profit กับ stop loss จะทำอย่างไรใช่ไหมครับ ผมก็เพียงแต่ไปที่คู่เงินนะครับ ที่เราตั้ง take profit กับ stop loss เมื่อกี้แล้ว ให้เราสไลด์ไปใหม่ครับ สไลด์ไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดปากกาใหม่ครับ ดินสอครับ ดินสอนะครับ พอกดดินสอเสร็จท่านต้องการยกเลิกตัวไหนนะครับ ท่านก็เพียงแต่ไปลบตัวนั้นครับ ให้กลายเป็นศูนย์ซะนะครับสมมติผมต้องการลบเฉพาะ take profit นะครับเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ลบเฉพาะ take profit นะครับstop loss ก็ลบด้วยแล้วกันนะครับลบหมดเลยนะครับ ก็เพียงแต่ปรับตัวเลขให้กลายเป็นศูนย์ให้หมดแล้วกดคำว่าปรับเปลี่ยนครับ นะครับ พอกดปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูที่กราฟนะครับ เราจะไม่มีการตั้ง take profit หรือ stop loss แล้วนะครับ เพราะเราเอาออกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีเอาออกนะ เกิดเราจะตั้งใหม่เหมือนเดิมครับ ก็สไลด์ไปทางซ้ายครับ กดที่ดินสอครับ แล้วท่านก็ไปใส่ take profit ใหม่นะครับ จะใส่เท่าไหร่แล้วแต่ท่านเลยนะครับ 1,905 แล้วกันนะครับ แล้วกดคำว่าปรับเปลี่ยน เห็นไหมครับ พอกดคำว่าปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราไปดูกราฟก็จะมี take profit โผล่ขึ้นมาแล้ว เราสามารถจะตั้งกำไรหรือขาดทุนนะครับ แล้วแต่ออเดอร์ของเราได้นะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยสมมติผมปิดไปแล้ว 2 ไม้ใช่ไหมครับ แต่ผมยังเหลือไม้หนึ่งอยู่อ่ะตอนนี้กำไรแล้ว ผมอยากจะปิดมือเอง เมื่อกี้ผมตั้ง take profit ก็จริง แต่ผมอยากจะปิดมือเองทำไง ก็เราสไลด์ไปทางซ้ายครับ เราเลือกตัวแรกครับนะครับ สไลด์ไปที่ตัวแรกนะครับ แล้วก็กดคำว่าปิดกำไรครับปุ๊บนะครับ เครื่องจะทำการปิดกำไรทันทีได้เหมือนกันนะ คราวนี้ผมก็ทำกำไรไปแล้ว 2 ดอลลาร์นะครับ จากเมื่อกี้นี้ ผมอยากจะดู report ซิว่าที่ 2 ดอลลาร์เนี่ยมันมาจากกี่ออเดอร์นะครับ เราจะไปแฟ้มที่ 4 ครับเพื่อดูสถิตินะครับ มันก็จะมี report ออกมาให้เราครับว่า report ที่เราเทรดเนี่ย3,000นะครับกำไรไป 3 ไม้ ไม้แรกเท่าไหร่ ไม้ 2 เท่าไหร่ เปิดเมื่อไหร่ ปิดเมื่อไหร่ จะโชว์ตรงนี้ แต่ในอนาคตนะครับ report มันจะเยอะมากนะครับ ท่านสามารถเลือกดูได้กำหนดเป็นวันๆได้ โดยการกดด้านบนขวาครับ ด้านบนขวาจะมีเห็นไหมครับ แถบปฏิทินขึ้นมานะครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำว่าวันนี้นะครับ หรือเราจะดูย้อนเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับเลือกเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับ หรือจะนะครับดูเป็นรายเดือนนะครับ ราย 3 เดือน หรือจะกำหนดเวลาเองว่าจากวันไหนถึงวันไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมสมมติผมกำหนดวันเองนะครับปุ๊บเขาก็จะถามว่าเลือกดูตั้งแต่วันไหนผมบอกว่าเลือกดูตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ จนถึงวันที่ 4 มิถุนาก็ได้นะครับเรากดเสร็จสิ้นทีหนึ่งปุ๊บ ปรากฏว่า 1 ถึง 4 ไม่มีออเดอร์ครับ เพราะเรายังไม่ได้สร้าง เพราะเราสร้างเมื่อวันนี้เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็มากดใหม่ครับ เลือกคำว่ากำหนดเองนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 แล้วกันนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับเห็นไหมฮะเราก็จะมีออเดอร์ขึ้นมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือภาพรวมการเทรดนะครับอันแรกดูคู่เงินผมจะลองให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะ เกิดสมมติผมอยากจะเล่นคู่เงิน EU นะครับ ผมก็ไปที่กราฟเลยก็ได้นะ เปลี่ยนคู่เงินครับ โดยการกดตัวที่ 3 ครับ เลือกคู่เงินยูโรครับ EUR USD นะครับ Euro US นะเห็นไหมฮะ เกิดผมอยากจะซื้อขึ้นครับผมก็กดบวกทีนึงนะครับ เปิดออเดอร์ 0.02 ก็ได้นะครับซื้อขึ้นก็คือ buy ครับ เห็นไหมฮะ แล้วเกิดผมอยากจะซื้อลงครับสมมติเราอยากจะซื้อขึ้นกับลงได้เลยนะผมก็กดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กด sell ครับ sell แปลว่าลงนะครับปั๊บ เห็นไหมฮะ อันนี้เราก็ซื้อได้เลยนะครับออเดอร์ก็จะขึ้นอันที่ 3 เห็นไหมฮะ นี่อีกรอบหนึ่งให้ดูนะ การปิดออเดอร์ครับ สไลด์นะครับ สไลด์ แล้วก็กดอะไรครับ ตัวแรกครับปุ๊บนะฮะ นะครับ ตัวแรกแล้วก็กดคำว่า close buy ครับ นะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดสมมติผมอยากจะปิดออเดอร์ นะครับ โอเค อ๋อ เมื่อกี้ close buy นี่คือเป็นการ ปิดหมดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ เมื่อกี้ผมปิดทั้ง buy ทั้ง sell หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้นะครับยังไงเนี่ย นี่คือวิธีการใช้งาน การซื้อการขายนะครับ การปิดออเดอร์นะครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวบทถัดไปเนี่ย เราจะมาสอนการตั้ง pending order ล่วงหน้าครับ